นี่นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับผมบอลนะครับจากช่องบอลไปตามเรื่องนะครับ วันนี้ อยู่กันในป่านะครับ ก็เป็นป่าไผ่นะครับวันนี้จะมาทำ ทำไม้ พื้นเรือนะครับก็เดี๋ยวเอาไม้ไผ่เนี่ย มาสับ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 นะครับสับสับสับแล้วก็ผ่ากลางแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาไปทำพื้นเรือกันนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็ นี่ฮะ นี่คือ ไม้ที่ผมจะเอามาทำเป็นพื้นเรือนะครับ ซึ่งเราก็ได้ผ่าออกมานะฮะ ก็ผ่าออกมา แบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าผมผ่าสับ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 นะครับสับเป็นไม้ฟากครับฟากระแนงแบบนี้นะฮะแล้วก็ ผ่าครึ่งออกมานะฮะแต่ตรงหัวนู้นแตกๆมันไม่ค่อยสวยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้นะครับไปทำเป็นพื้นเรือนะครับแต่ว่า ต้องใช้อีกอันนึงนะครับต้องใช้อีกอันนึงเดี๋ยวผมจะ ไปตัดไม้ไผ่ตรงนั้นมา อีก นะครับเพื่อที่จะ เอามาทำเป็นพื้นเรือนะครับ อ่ะได้พอดีนะครับ ก็เดี๋ยว ขึ้นไปตัดข้างบนดีกว่า ข้างบนนั้นก็ไม้สวยดี นะครับ ยุงเยอะมากเลยครับผมจะ ก่อไฟข้างหลัง ผมจะก่อไฟตรงนี้เลยนะครับ กวาดเอาให้มัน โล่งๆนะฮะ ยุงเยอะมาก เหยียบแบบนี้นะครับ เหยียบให้ไม้ไผ่แตกๆ เสร็จแล้วก็ ทาแบบนี้นะครับ ทาแล้ว ว้าว อันนี้สวย สวยกว่านี้เยอะเลย อันนี้ มันทาใหญ่เกินนะครับ คว่ำลงมาหน่อยนึง อืม อืม อันนี้สวย ว้าว สวยครับวันนี้ นี่นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะ ผมก็เอา จะเอาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเดี๋ยวต้องมีตะปูมาตอกนะ ตอกยึดกับโครงกระดูกเรือนี้นะ ตึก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 ไว้ประมาณนี้ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะ เสร็จแล้ว นี่นะครับ ผู้โดยสารก็จะนั่งประมาณนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้ ฮ่า ก็พอได้นะครับ พอได้ เดี๋ยวตัดหัวนี้ให้เสมอกันหน่อยนึงนะครับ เนี่ยตรงนี้ ก็น่าจะโอเคครับ เหลือเหลือแต่ว่าเอาตะปูมาตอกผมก็ไม่ได้เตรียมตะปูมาด้วยนะวันนี้ ก็ นี่นะครับเรือของเรา เรือที่ผมสั่งต่อวันก่อนนะ ก็ เราจะได้ไปแคมปิ้งกับเรือกันนะครับ สำหรับแพก็กำลังต่อนะครับกำลังดำเนินการอยู่ถ้าเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ฟังนะครับพอมีเรือมีแพแล้วเดี๋ยว ก็ จะเปิดให้เพื่อนๆนะครับ เข้ามา ใช้บริการกันมานอนสัมผัสบรรยากาศ กลางเขื่อนบางลางกันนะแต่ก็นู่นแหละนะครับ ให้ บรรยากาศ แต่ก็นู่นแหละครับให้บรรยากาศ ของ โรคระบาดมันดีขึ้นซะก่อนหนึ่งดีขึ้นซะหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยว <coughs> ก็ น่าจะไม่นานนี้นะครับสถานการณ์ก็น่าจะดีขึ้นเพราะว่าก็เริ่มฉีดวัคซีนอะไรก็ บางคนก็เข็มที่สองแล้วนะครับ ก็อาจจะดีขึ้นเร็วๆนี้ก็ขอภาวนาให้มัน ได้ห่างหายไปจากสังคมไทยเร็วๆนะครับว่าเราก็จะได้ไป แคมปิ้งไปอะไรกันนะฮะออกใช้ชีวิตกันตามปกติ นะครับ ก็ เดี๋ยวยังไงพบกันแน่นอนครับผมกับ บอล solo camping บอลไปตามเรื่องนะครับ กับเรือลำนี้กับแพของเราที่ยังอยู่ไหนแล้วไม่รู้ <laughs> ยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยนะฮะยังมีแค่โครงการนะฮะ งบประมาณก็ไม่รู้จะพอไหม <laughs> ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่องบอลไปตามเรื่องด้วยนะครับเดี๋ยวยังไง เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ